สวัสดีค่ะ 2C Craft Corner วิดีโอนี้มาทำเจ้าตัวแผ่นกลมๆนี้นะคะ ซึ่งก็จะมีลักษณะโค้งด้วยนะคะ นี่นะคะเขาจะโค้งขึ้นนะคะ โอเค เดี๋ยวไปเริ่มกันเลยนะคะ เราจะเริ่มกันด้วยเข็มเบอร์ 5/0 และก็เส้นไหมขนาด 4 พายนะคะ และใครที่ยังทำ Magic Ring ไม่ได้ก็มาลองดูกันตรงนี้เลยนะคะ ก็เริ่มด้วย Magic Ring ขึ้นต้นนะคะ ด้วยวงกลมนะคะ ทั้งหมดนะ นี่นะคะ ในวงกลมนะคะ จะทำทั้งหมด 6x นะคะ ตอนนี้ขึ้นปมมาก่อนนะคะ เอาละทำลงไปในห่วง 6x นะคะ ครั้งที่ 1 2 3 และ 4 นะคะ ครั้งที่จับใหม่นะ ครั้งที่ 5 และครั้งที่ 6 ค่ะ และก็รูดนะคะ นี่นะคะ เส้นปลายตัวนี้นะคะ รูดให้ชิดกันเลยนะคะ โอเค เราก็เริ่มแบบ Magic Ring ไปแล้วนะคะ ตอนนี้ต่อไปจะเป็นการปิดนะคะ รอบวงนะคะ ให้ข้ามนะคะ ตัวที่เป็นปมไปนะคะ แทงลงที่หลักที่ 1 นะคะ แล้วก็เกี่ยวไหมลอดเลยนะคะ ลอดห่วงไปเลยนะคะ โอเค อันนี้ก็คือการปิดวงแล้วนะคะ ตอนนี้จะเริ่มนะคะ ในแถวนะคะ ก็ขึ้น 1 โซ่นะคะ ตอนนี้นะคะ ใช้เข็มพักห่วงนะคะ พักไว้ที่กลัดไว้ที่หลักสุดท้ายนะคะ ที่ได้ลงขึ้นลงไปเป็นจุดปิดนะคะ แล้วก็ที่ได้ขึ้น1โซ่ไว้ตรงนี้นะคะ ปิดเรียบร้อยนะคะ หลังจากนั้นนะคะก็ให้ทำนะคะ ทุกช่องนะคะ ให้ถัก x นะคะ ลงไปครั้งละ2นะคะ นั่นก็คือการทำ V นั่นเองนะคะ ในแต่ละช่องนะคะ เนี่ยอันนี้ก็1นะคะ ช่องนี้ครั้งที่2นะคะ และถัดไปก็ถัก V เหมือนกันนะคะนะ รอบนี้จะถักนะคะ V ทุกหลักเลยนะคะนะ อันนี้ก็ V นะคะ หลักนี้นะคะจำได้ไหมเอ่ยนะคะ การถัก V ก็คือการถักลงไป single crochet นะคะ หรือว่าตัวคอทอนะคะ ลงไปนะคะ ในหลักเดียวกันนะคะ 2 ครั้งนะคะ ซึ่งรอบนี้นะคะ ในแถวที่2นะคะ ตัวนี้นะคะ จะได้ทั้งหมดนะคะ ถ้าทำเสร็จจะได้ทั้งหมด 12 หลักนะคะ โอเค ถักต่อไปนะคะ1 2แล้วก็1 2นะคะโอเคลองนับดูนะคะครบ12หรือยัง นะคะตรงนี้ที่เราเป็นตัวจุดเชื่อมก็ เลยไปนะนับนี่นะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12โอเคครบแล้วนะคะ หลังจากนั้นก็ทำการปิดนะคะวงก็ให้ข้ามที่กลัดไว้นะคะนะไปแทงลงที่หลักที่1แล้วก็ปิดเลยนะคะแบบนี้ นะคะโอเค เราจะขึ้นแถวถัดไปโดยไม่ต้องขึ้นโซ่นะคะก็เดี๋ยวเอาเข็มกลัดนะคะ เปลี่ยนมานะคะกลัดตรงที่เราได้ปิดวงนะ ในแถวนี้นะคะ โซ่นี้นะคะ โซ่สุดท้ายนะคะที่ได้ทำการปิดนะคะโอเคต่อไป เราจะทำในแถวที่3เป็นแบบ x และ v นะคะซึ่งตัวแรกนะคะจะถัก x ก่อนนะคะแล้วก็ ช่องต่อไปจะถักเป็น v นะคะแบบนี้นะคะครั้งที่1และครั้งที่2เมื่อถัก x และ v นะคะจนรอบนะคะก็จะได้ทั้งหมด18หลักนะคะโอเคเดี๋ยวมาทำต่อเลยนะคะตัวแรกจะเป็น x นะคะแล้วก็หลักถัดไปจะเป็น v ค่ะครั้งที่1ครั้งที่2นะคะก็จะถักสลับกันแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะโอเคเดี๋ยวไปทำกันต่อนะคะ ตอนนี้นะคะก็ทำได้ทั้งหมดนะคะ16หลักแล้วนะคะเมื่อมาถึงช่วงที่กลัดเข็มตรงนี้ไว้นะคะก็จะเป็น18หลักนะคะพอดีเลยนะคะก็ถักนะคะ V ลงไปนะคะ1ครั้งที่2นะคะก็จะเป็น18หลักแล้วนะคะแล้วหลังจากนั้นก็ปิดวงนะคะก็ให้แทงลงไปในหลักถัดไปเลยนะคะ นี่นะคะก็ปิดไปแบบนี้เลยนะ เอาเข็มนะคะกลัดไว้ที่ตัวหลักสุดท้ายที่ได้ปิดไปเมื่อกี้นะคะแล้วหลังจากนั้นก็ขึ้นแถวถัดไปนะคะแถวที่4จะถักแบบ 2xV นะคะซึ่ง 2xV จำได้ไหมเอ่ยสัญลักษณ์นะคะก็ ถ้าใครนะคะยังไม่เข้าใจเรื่องสัญลักษณ์ตัวเลขผสมกับตัวสัญลักษณ์นะคะก็ไปดูได้นะคะในคลิปก่อนหน้านี้นะคะตัวย่อเลขและสัญลักษณ์นะคะ โอเค ในแถวที่4นี้นะคะก็จะถักทั้งหมดนะคะถ้าถักเสร็จจะได้24หลักนะคะ เริ่มจาก 2x นะคะ1หลักถัดไป x ตัวที่2แล้วก็ถัก v นะคะ ในหลักที่3นะคะ โอเค อันนี้ก็จะถักสเต็ปนี้ไปนะคะเป็นเซตนะคะ1 x x ที่2นะคะแล้วก็เป็น v เสร็จอีก1เซตแล้วนะคะต่อไปนะคะก็ถักเหมือนเดิมนะคะให้จนถึงตัวที่กลัดไว้นะคะนะ x ที่1 x ที่2และ v นะคะ มาถึงช่วงสุดท้ายที่เป็นเข็มกลัดแล้วนะคะตรงนี้จะลงนะทั้งหมดนะคะก็จะเป็นการทำ V นั่นเองนะคะนะโอเคก็ทำ V นะคะ อันนี้ก็จะได้ทั้งหมดนะ24 หลักนะคะนี่กัดเข็มไว้นะคะ ต่อไปเป็นแถวที่5นะคะก็จะถักต่อเลยนะคะไม่ต้องขึ้นโซ่นะคะถักแบบ 3xV นะคะถ้าถักเสร็จนะคะก็จะได้ทั้งหมดนะคะ30หลักด้วยกันโอเคเริ่มเลยนะคะ1 x ที่2 x ที่3แล้วก็ถัก V นะคะ นะ อันนี้ก็คือ1เซตแล้วนะคะ โอเคต่อไปก็จะเป็นเซตที่2ถักเหมือนเดิมเลย นะ 1x ค่ะ ต่อไปเป็น x ที่2ค่ะ แล้วก็จะเป็น x ที่3และเป็น v นะคะตรงนี้นี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเป็นเซตที่2นะคะก็จะถักสลับกันนะคะแบบนี้นะเป็นเซตเป็นเซตไปนะคะ จบด้วย V นะคะนี่นะคะ ครั้งที่1นะคะ ครั้งที่2โอเคเอาเข็มมากลัดไว้เหมือนเดิมนะคะในช่วงตัวสุดท้ายนะคะ โอเค สังเกตนะคะว่าในช่วงนะคะในแต่ละแถวก็จะเพิ่มขึ้นก็คือเพิ่มที่ตัว x นะคะอย่างแถวที่5นะคะเราก็จะเป็น 3x แล้วใช่ไหมต่อไปแถวที่6นะคะก็จะเป็น 4x และ v นะคะ แถวที่7นะคะก็จะเป็น 5x v นะคะแถวที่8ก็จะเป็น 6x v แถวที่9ก็จะเป็น 7x v นะคะเขาจะเพิ่มขึ้นในจำนวนของ x นั่นเองนะคะก็ลองถักให้เป็นวงกลมจนถึงแถวที่9ดูนะคะ โอเคหน้าตาเขาจะเป็นยังไงแล้วเดี๋ยวไปดูกันนะคะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ดูจบแล้วอย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง รับแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ๆของ 2C Craft Corner นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ